มีสตังเอกังสาม,มังภะควาวาสกเกสุวิหารติกปิวะวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัททิงปันจมะเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหิวะอรหันเตหิทัสหิจโรกทาตูห mm ิเ hmm. ทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ พักวันตังทัศนายพิขูสังคันจะอัทโขจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทธโหสิอยังโขพักววาสเกสุวิหรติกะปีรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสัตธิปันจมาเตหิพิขุสเตหิ สัพเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจโรกทาตุหิเทวตาเยผุยเยนสันนิปติตาโหนติภพขวันตังทัศนายัพภิกขุสังคันจะยันนูนมยัมปิเยนาภขวาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควัตโตสันติเกปาเจกคาถาภาเสยยามาติอัทธโขตาเทวตาเสยยถาปินามภะลาวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาริตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัต อันตาราหิตาพตระควะโตปุระโตาปาตุระหังสุอัทธโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมมตังอัดถังสุอง <c oughs> เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโต,วตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหาอิมังทัพธรรมมสมยังทักขิตาเยวะอัป,ปราชิตสังมันติอัทโขอัป,ปราเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคาถังอาภาจิตตัตตะราโขพิขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรมกังสุสารถีวเนร เนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอัทธโขอัปปาราเทวตาภควตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจ,จะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโคอ,อัป,ปราเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธัทงสารนังคตาเสนาเตคมิสสัมสันติอป,ปายภูมิงปหายมนุษสังเทหังเทวากายังปรีปูเรสันติตีอัทธโคพระวาภิกขูอามันเตสิ เยผุยเยนาพิขเวทัสสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะพิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสูงอตีตัมมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะขวันตานังเอตประมาเยวะเทวตา สันนิปติตาออเหสูงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพักขวันตานางเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิคิส,สามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตย,สเเยาาาาสิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาาสาทุกังมนสิกโรถาพาศิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกขูภะควโตปัจัดโสสุงภะควา เอตัทะโวจะสิโลกมนุ์กัสสามิยัตถภุมมาตะทัสิตาเยสิตาคิริคัพรังปหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวาสัตดีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนะสาสุทธาวิปสัสสนมน,นาราวิลาพิโยปัญจะสะเตยัตตวาวนเนกาปิลวัทเว โตอามันตยิสัตถาสาวเกศาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเตจะอาตับปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานทธสนังอเปเกสตามัทขคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุง อะเปเกนันตมัทักขุงทิสาทิสาสัพพาพุตตาอาหุงตันจากสัพพังอภิญญายาวะวะวาขิตตวานาจักกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเท,ทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาภิกขวโวเยโวหังกิตตตยิสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตสหัสวายัคขาภุมมากาปิละวัทววาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสาจิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงว่านังฉะสหัสสาเหมะวตายัคขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสาจิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงว่านัง สาตาคิราติสาหัสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาจิโนโมธมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านังอิเจเตโสลัสสาหัสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาจิโนโมธมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาจิโนมุทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางกุ้งพิโรราชาคะฮิโกเวปุลัสานิเวสนังพิญโยนางสตาสหัสสังยักขานังไปยิุปะไปยิรุปาสติกุมงพิโรราชาคะฮิโกโสปาคาสมิติงว่านาง ปุริมันจาตทิสังราชาทตรัตโถปสาสติคันทภานังอาธิติมหาราชายะาสิโสปุตตาปีตัสสะพาหโวอินทนามามหาพลาอิชิมันโตชุติมันโตวันณนวันโตยะาสิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านังทักขินันจาตทิสังราชาวิรุณโหตับปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายาศาสิโสปุตตาปีตัสสาพาหาวอินทนามามหาพลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาาสิโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านังปัชิมันจะทิสังราชาวิรูปักโผปภสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาศาสิโส ปุตตาปีตัสสาพหาหโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสจิโนโมทมานาพิกามุงพิกขูนังสมิติงว่านังอุตรันจัตที่สังราชากุเวโรตัปปสษาสติยักษขานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตัสสาพหาหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาชิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านังปุริมาทิสังทัตรัตโถทักขิเนนาวิรุนหโกปัชิเมนาวิรูปกโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตันละมานาอัดถังสุวรเนกาปีรวัทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสถามายากุเกนทุวิเกนทุกกนวิภูจวิภูตโตสหะจันทนโนกามาเสโทาจากกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปามโยเจ้าเทวสูตโตจะมาตลิจิตตาเสนโนจะคันทับโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจาสิโขเจว่าติมพรูสุริยะวัชาสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพภาสหาราชุภิโมทมามนาภิกามุงภิกขูนังสมิตติงวะนังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตาชกากัมพลาสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาอัตราฐาจะอาภูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิตติงวะนัง เยนาคารเชสหาสาหารันติทิพพาทิชาปักทิพพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวณามัชมะมัชมะปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตานาคาราชานมาสิสุปะสุปันนโนโุปันนโตเขมะ มกาศีพุทโธสันหาหิวาจาหิปะวะหายันตานาคาสุปันนาสารณะมังสุพุทธังชิตาวชิระหัดเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสะวัเสเตอิติมันโตยสัจิโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคษาเวปะจิตติสุจิตติจัปะหาราโทนมุจีสหสตันจับ ผริติปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนายตวาพลิงเสนางราหูพัดธมุปาขมุงสมะโยธานิพันธตเตภีขูนางสมิติงว่านังอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวาโยตทาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโน ทเสเตทัตท,ทากายาสาเพน,นานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสาจิโนโมทมามนาพิกามุงพิขูนังสมิตติงวนังเว็นทูจัเทวาสหารีจะอาสมาจัตทุเวยมาจันทสูปสินะปนิสาเทวาจันทมาภูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตา นักขัตตานิปุระกิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสูนังวาสโวเสธโถสกโกปาคาปุรินทโททเทสตเตทสศากายาสะเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตายะสาจิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนังอถาคูสหภูเทวาชรามาคิสิขาริวา อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาชิโนวรุณาสหาธรรมมาจะอจุตตาจะอเนชกาฉุเลยยารุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทสตากายาสาเพน,นานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสานสิโนโมธามานาพิกามุงพิขูนางสมิติงมะนงัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตามาหิทาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาอัฐาคูหรยโยเทวาเยเจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสานิโนทเสเตทัศตากายาสะเพนานาตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันณนวันโตยาสาสิโน โมทมานาพิกามุงพิกขูนังสมิติงว่นางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวค้นศสาสหโอทาตะไครหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหาราคาคาามิสกายะจะยาสาสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทสธากายาสาเพนานตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงมะนางเขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยะสาสิโนสัมพิตกาลามาเสถฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาภูอัถาภูปรินิมิตาทเสตเตทัศตากายาสาเพนานาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโนโมธะมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงมะนางสเทสเทสเทเตเทตตตวานิกายาสพเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคัตฉุงเยจันเยสัทิสาสหาปวุทธชาติมักขีลังโอคาตินนะมะนาสวัง ถ้าเขโมฆาตารังนาคังจันทังวะอศสติตติตังสุพรรม,มาประมะตัตโตจากปุตตาอิทิมตโตสหสันนังกุมาโรติโสจ่าสโสปาฆาสมิติงว่านังสหัสพรามมาโลกานางมหาพรามมาพิติทติกุป,ปะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาาาัสสิโนทเสถาอิสราอาภูปเจกวะสวัสติโน เตสันจามะชะัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมาเกมาราเสนาภิกามีปัสสะกันหาสามัญที่ยังเอถาคันหาถาพันธาถาราเคนาพันธามาทูโสันตาปริวารเรถามาโวมุลจิตถาโกจินังอิออออติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตาละมาหัดจาาสรังกัตวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทานายันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวติสังกุทโทอัสยังวเสตันจาาสัาพังอภินยายะวาวากิตวานจาจักกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนละเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิขวโวเตจะอาตับ รุมสุตวาพุทธศาสาสนังวีตระวีตราเคหีปักกามุงเนสังโลมมปิอินชยุงสัพเพวิชตะสังคามาพยาติตายสัจิโนโมทันติสหภูเตหีสาวกาเตชเนสุตตาติ สิริทิตามติเตโชชยสิทธิมหิตที่มหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการาัสสะสัพพันตรายนิวารณะสมมาทัสสะพระคะวตโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะทวติงสัมมหาปุริสารักคณานุภาเวนะอสีิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะ อัตุตราสันตมังคะรานุภาเวนะฉัพพันนังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสปารมิตานุภาเวนะทัสอุป,ปปารมิตานุภาเวนะทัสปรมัตถปาทรมิตานุภาเวนะ สีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยยธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะนวโลกุตตะธรรมาาาามานุภาเวนะอัฏฐังที่กรรมคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจญาณนานุภาเวะาาานะทัสสะพลญาณานุภาเวนะสัพพันญุตาญาณานุภาเวนะ ุทิตาอุเปขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยสารานุภาเวนะตุยหังสัมพราาโรคะโสกุปัตถวัตถุคโทมนัสุปายาสาวินัสสันตุสัพพอันตรารยาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสามิชนตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุสตวะชชีเวนะสมังขิโกโหตุสัพพะทาอากาสัปัพพะตวะนะภูคีคังคามหาสัตต์มูธาอารักกาเทวตาสทาตุงเหอนุรักขันตุพระวตุสัพพะมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพุทธานุภาเวนัสธาโสพิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสพิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสพิภวันตุเต นักข no ัตตยคภูตานังปาปักขหานิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยคภูตานังปาปักขหานิวารานิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยคภูตานังปาปักขหะ นิวารณาปริตาสานุภาเวนหันตาวาเตสังอุปัตเเวอตีตังนานนวาวขาเมยนาปินาะปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ ยะตติตำไปนันตังอปาตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตาตาตาวิปัสสติอสังวิหรังอสังกุปปังตังวิธามะนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่ง่อนแงนไม่คลอนแคนในธรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทานั้นเนืองเนืองให้ปูปโปรงเถิดอันชะอาเชวะกิตจะมาตับปังโกชัญญามารนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่ง นายโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาก็เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตังวิหามาปะตาปิงอโหรันตมมตันจิตัง ตังเวพัตเทกะรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจ้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชะนี้แล ธรรมมิหิชรังอนาคิตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ธรรมมิมหิพยาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะมรณธรรมมิมหิมรณังอนาติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมัสกรรมหิกรรมมทายาธากรรมมโยนิ กรรมพันธุกรรมปฏิสาราณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกาลิสามีกันและยานังวาปาปะกังวาตาสะทายาทาภวิสามิเราจักทำกันอัน ทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจากเป็นทายาทคือว่าจากต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปันจจเวคิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน